ค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3เนาะคุณแม่เนาะ
แมน
ค่ะ
ที่สาม
FC เนาะ
แมน
FC เพิ่นฝากเลขมาค่ะท่านผู้ชม ฝากเลขมาให้คุณแม่เสี่ยงเนาะ
ให้เสียงเพิ่นให้เสียงให้
ค่ะ
ก็เลยไปเสียงเมื่อคืนนี่
เสี่ยงเมื่อคืนนี้เด้เนาะ
แมน
พอเสี่ยงแล้วคุณแม่ฝันจังไดคะ
ฝันว่าเขาคนในบ้านนี่แหละเขาเอารถอีแตกๆนั่นแก่ทานมาให้ กำลังสิจัดงานอยู่เฮือน บ้านนี้เอารถอีแตกๆแกมาเพิ่นว่า เอาย่อลงมาย่อกระสอบทานลงมาเอ้าเพิ่นว่า พ่อให้ฝาก เอามาให้ยานเจ้ามีเอ็นเฮ็ดงานยานบ่มีทานเพิ่นว่าจังซี่เออก็บ่มีทานดีตัวละนาง ตัวเอามาให้เฮาหลายปานใดให้พ่อว่าฝากมากระสอบเดียว เพิ่นว่าให้กระสอบเดียวม่วนน่ะก็สิไปให้คนอื่นนํอีกเพิ่นว่าก็เลยยกลงมาใส่ละเทกองโอโยโอโยกระสอบขาดกระสอบ
โอ้ เทกองอยู่ไสคะคุณแม่
กองอยู่หน้าบ้านนี่แหล้ว
โอ้
กำลังเขาสิจัดงานเขาสิเฮ็ดหยังแซ่วๆนะ
อยู่เฮือนหลังนี้แม่นบ่คะ
แม่น เกซี่เพิ่นก็เอาเลขตัวเลขมาให้เสียงให้เพิ่น 39
ค่ะ 39เลขสองโตเนาะ
แม่น
สองโตเลข39เอามาให้คุณแม่เสี่ยง
แม่น
คุณแม่ฝันช่วงใด
ฝันช่วงที่แจ้งนี่ล่ะช่วงตี 3ตี 4นี่
คอนสิแจ้งตี 3 ตี
แม่น
4ของเมื่อคืนนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าแต่หัวเว้นมันบ่ฝันนะก็เลยนอนไปอีก
อืม
มาฝันว่าเขาเอาทานมาให้
อืม
ก็เลยว่าร้านนั่นเพิ่นว่าอันพ่อฝากทานมาให้ป้าย่านป้าบ่มีทานเพิ่นว่าเออ บ้านนี้เพิ่นสิเมื่อก่อนเด้ออีหลาสิเอาเงินหลายปานไหนเพิ่นให้เอาเงินอยู่บ่จักบาท บ่พ่อว่าบ่ให้เอาเพิ่นว่าให้เอามาให้ซื่อๆก็เลยว่าฝากขอบคุณพ่อตัวนี้เด้อจ้ามันว่ามันก็เมื่อ
โอ้
มันพากันเมื่อเด็กหน่อยมันมาสองคนเด็กหน่อยผู้หญิง
มาจากคน
สองคน
เป็นเด็กหน่อยผู้หญิง
เด็กหน่อยผู้หญิงประมาณ14-15 ปีนี่ล่ะ
ประมาณกำลังเป็นสาวซ้ำหน่อยเนาะ
แม่น
14-15 ปีเป็นผู้หญิงทั้งสอง
ผู้หญิงทั้งสอง
ขี่รถหยังมา
ขี่รถอีแตกๆรถไถนาเฮาพื้นบ้านเฮาตะกี้นะ
ขี่รถไถนาแตกๆมีจักล้อ
แม่น สี่ล้อ
สี่ล้อเนาะคุณแม่ค่ะมีสี่ล้อเนาะค่ะแกทานมาให้จักสอบ
สอบเดียวแต่ว่าในรถน่ะมันเต็มอยู่เขาเสียไปให้ผู้อื่นคือกัน
อ๋อในรถอีแตกๆนี่ทานเต็มรถอยู่
แต่ เต็มรถแต่ว่าเอามาลงนี่สอบเดียว
เอามาลงให้คุณแม่นี่สอบหนึ่ง
สอบเดียวให้ซอนี่ล่ะเพิ่นว่าพ่อว่าเพิ่นว่า
สอบ กระสอบขาดพร้อม
สอบขาดแห่อือลงกองเอหลีและทานก็เลยเจะคล้าของก็เอามือกวดกวดเอา
โอ้เทหน้าบ้านเลย
เทหน้าบ้าน
ค่ะ
ก็จนว่าได้ฝากขอบคุณพ่อเขา
อืม
อันเมื่อก็เด้อป้าเพิ่นว่าเออฝากขอบคุณพ่อตัวนี้เด้อถ้าบ่เอาเงินก็เลยว่าฝากขอบคุณพ่อตัวนี้เด้อจ้ามันว่า
แต่ว่าเด็กน้อยสองคนที่มาในฝันนี่ เอิ้นคุณแม่ว่าป้าแม่นบ่คะ
ป้าคนบ้านเฮานี่ล่ะพ่อมันก็คนบ้านเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าหูจักอยู่แม่นบ่ในฝันยังมีชีวิตอยู่
หูจัก มี
โอ้คนหูจักกันเนาะ
คนหูจักกันพี่น้องกันนี่ล่ะ
อืม
พอฝากมาให้เพิ่นว่าป้านี่สิเฮ็ดงานจัดงานแล้วบ่มีทานเพิ่นว่า
ค่ะ แต่ในความฝันบ้านหลังนี้สิจัดงาน
แม่นกำลังเตรียมตัว หานั่นหานี่นั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันมีทาน
อืม โอ
แม่ก็นั่งอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าก็นั่งเต็มเบิด
้ โอ้ก็คือคนมาเต็มเฮือน
แม่นคิดว่า
อ๋อ
39นี่บ้านเลขที่พอดีนะมันอาจ
ตรงกับบ้านเลขที่พอดี
แม่น บ้านเลขที่ก็39 หมู่
บ้านเลขที่คุณแม่ก็39
39หมู่9
39หมู่
ค่ะ
9เลขที่ FC ฝากมาให้คุณแม่เสี่ยง
39
39คือกัน
แม่น
อืมค่ะ คุณแม่คิดว่าเขาบ่ ถ้าฝันแนว
คิดว่าคันเขาเอาหยังมาให้คิดว่ามันหมานนะ
คิดว่าหมานเนาะ ค่ะ
เมื่อนั้นอาจจะเป็นเด็กบนตัวนี้อาจจะเป็นเด็กล่าง
บ่แน่ได้เนาะคุณแม่
บ่แน่เพราะว่ามันอยู่ล่างนะเขาเทลงตาราง
โอ้เขาเทลงพื้นดินเลย
เขาเทลงพื้นในหน้าบ้านนี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ย
อืมค่ะ
กูฝันดีตัวนี่ตื่นขึ้นมา
อืม
ก็เลยลุกเลยพ่อก็เลยว่าฝันแนวนี้มันได้โชคได้ลาภได้แล้วว่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่า อัน ของเราเที่ยวก่อนเราก็ให้39ตัวว่าแม่น93 39บ่ เทียบหนึ่ง
FC ผู้นี้เนาะค่ะ FC ท่านนี้เนาะค่ะที่เพิ่นฝากเลข39มาให้คุณแม่เสี่ยงนี่เพิ่นบ่ทันเคยฝากมาให้เสี่ยงเนาะคุณแม่
ค่ะ
เพิ่นบ่ทันเคยฝากจักเทื่อเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นฝากมาให้แม่ค้ำเสี่ยงเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เลข867นี่
เจ้าอื่นเจ้าอื่น
คลิปที่สอง คลิปที่สอง FC ที่เพิ่นฝากมาให้คลิปที่สองนี่เพิ่นเคยฝากมาให้คุณแม่เสี่ยงแล้วละเลขกับเขา
แม่น เขาทั้งสอง
ค่ะเคยเข้าแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ตัว39นี่ยังบ่ทันเคยเข้า
บ่เค
กำลังฝากมาค่ะบ่ทันเคยเสี่ยงเนาะค่ะบ่ทันเคยเสี่ยงบ่แม่นบ่ทันเคยเข้าค่ะท่านผู้ชมบ่ทันเคยเสี่ยงเนาะค่ะขอโทษขออภัยที่ใส่คำผิดเนาะค่ะ
ยเสี่ยงให้เพิ่น บ่เคยเสี่ยงให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้ฝากมาให้เสี่ยงจักเทื่อ
ค่ะเพิ่นกำลังฝากมาค่ะบ่แน่เนาะค่ะอาจสิมาหรืออาจสิเข้าของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่เก่าถ้าฝันว่าเขาเอาหยังมาให้ถ้าเสี่ยงเลขนี่บ่พลาดเนาะคุณแม่เนาะ
บ่พลาดแล้วคือ
บ่พลาดเข้ามาตลอดค่ะ
เข้าตลอดแป้นปีก็ได้เข้า ฟื้นก็ได้เข้า
ที่ว่า 21เนาะ 21เขาเอาแป้นปีกมาให้
ฟื้นก็ได้เข้า แม่น
2แผ่น กะเข้าของคุณแม่ตรงๆเนาะ
มื้อนั้นก็เข้า
แล้วก็ อีกคุ้มหนึ่งที่เขาฝากมาเสี่ยงก็ 09
ฟื้น 09
09กะเข้าของเพิ่นตรงๆเนาะคุณแม่เนาะค่ะฝันว่าเขาเอาฟืนมาให้
ค่ะ เอาฟื้นมาให้ผู้เฒ่า
ละรอบนี้ แล้วก็รอบก่อนเนาะรอบคลิปที่2รอบว่างหันนี่
แม่น
เขาฝาก867มาให้เนาะคุณแม่
แม่น
แล้วคุณแม่ฝันว่าพระเอาพระพุทธรูปให้
แม่นเพิ่นเอาพระพุทธรูปให้พระอาตดง
เป็นของ สินใหญ่แห้งอาจจะมา3โตตรงๆเลยก็ได้เนาะ
อาจจะถามตัวบนก็ได้นะ
ค่ะและรอบนี้ค่ะ FC อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นฝาก
ค่ะ
39มาให้เสี่ยง กับฝันว่าเขาเอาถ่านมาให้อีก
เอาทานมาให้จัดงาน
อาจจะเป็น2ตัวล่างก็เป็นไปได้เนาะ
สองตัวล่างอาจจะเป็นก็ได้นะบ่แน่นอน
โบเน่ค่ะเอาลองเบิ่งค่ะท่านผู้ชมตัวเลข
ของบ่มีหากคือวานล่ะ
บ่หลายตัวเนาะคุณแม่เนาะตัวเลขบ่หลายตัวก็ลองเบิ่งค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณแม่เนาะค่ะเพราะว่า
แม่น ค่ะ
แม่ค่ำเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม FC ที่ติดตามคุณแม่สิฮู้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็สิฝาก
ค่ะ
ตัวเลขมาเนาะค่ะมาให้คุณแม่เสี่ยงเพราะว่าคุณแม่นี่ถ้าได้เสี่ยงเลขนี่ แม่นค่ะบอกง่ายๆซะก็คือแม่นเนาะค่ะเข่าของเพิ่นค่ะ
ค่ะ
อ่ะในคลิปนี้คลิปที่3เนาะค่ะ
ค่ะ
แนวทางที่คุณแม่สิให้ตัวใดคะ
39ของกระเจ้านั่นแล้ว
39เนาะ
แม่น
กับบ้านอีกที่39หมู่เก่าเนาะ
บ้านเลข แม่นบ้านเลขที่ก็39หมู่9ที่ละเททานลงหันกระสอบขาดอย่างดีโอ้ยก็จะแม่นเอามาให้ก็มาให้กระสอบขาดเมื่อก็เด้อป้าเพิ่นว่าเมื่อที่ละฝากขอบคุณพอตัวนี้เด้อ
ค่ะ 3ตัว ค่ะ ค่ะ
บ่เอาเงินนำ
ค่ะ ฝากขอบคุณไปพร้อม
แม่น
ค่ะ
ปากนี่ก็ล่วงดวงเลย
ตัวเลข3ตัว399เนาะ
แม่น
399 2ตัวเน้นๆก็คือ39 ค่ะก็อย่าลืมกลับนำเนาะ
39 ค่ะ
ค่ะกลับนำกันไว้ค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่3ค่ะท่านผู้ชมรออีกโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้ก็วันที่11เนาะคุณแม่มาตามเนาะมื้อนี้วันที่11ค่ะเพราะว่าให้เลขคุณแม่ไปวันที่10 คุณแม่เมื่อวานนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แม่น เมื่อวานเมื่อก่อน วันที่9วันที่9เจ้ามาให้แม่นั่น
ตัวเลขแม่นบ่คะ
39นั่นแม่น
39นี่ให้วันที่9แม่นบ่คะ
แม่น
ขอโทษขออภัยค่ะถ้าแอดจำผิดเนาะค่ะแล้วคุณแม่มาเสี่ยง
วันที่ 9เมื่อคืนนี่วันที่10
เมื่อคืนนี่ ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
มื้อนี้วันที่11เนาะมาตามเนาะ
แม่นมาตามวันที่ 11 แม่น
ค่ะมื้อนี้วันที่ 11มาตามคุณแม่ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่สุขุสุคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะขอให้คลิปที่ซ่อง สาวหนิงพารวยสุขๆมันๆร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะ
สาธุสาธุสาธุค่ะสมพรปากคุณแม่เนาะค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่ได้หลายค่ะขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะ
โชคดีโชคดี ค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่3ค่ะท่านผู้ชมแม่ค่ำนี่เพิ่นได้เสี่ยงเลขเนาะค่ะ39เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขที่ FC ฝากมาให้เสี่ยงเนาะค่ะ พอเพิ่นเสี่ยงแล้วตกคอนสิแจ้งมาฝันเพิ่นว่า ฝันว่า มีเด็กน้อย2คนเพิ่นว่ากำลังวัยสิเป็นสาวซ้ำน้อยนี่ละเพิ่นว่าลูกหลานอยู่ในบ้านนี่ละเพิ่นว่าค่ะ เป็นคนเนาะค่ะเด็กน้อย2คนนี่ เอาถ่านใส่รถไถนามารถไถนาอีแตกเนาะค่ะ รถไถนา4ล้อเนาะค่ะรถอีแตก ใส่ถ่านขับมาไว้หน้าบ้านแล้วก็มาบอกแม่ค่ำว่าเอาถ่านมาให้เนาะค่ะสอบหนึ่งว่าซั่น ให้แม่ค่ำนี่ใส่ในการจัดการจัดงานเพิ่นว่าเพราะว่าเฮือนแม่ค่ำนี่กำลังสิมีงานเนาะค่ะคนเต็มเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ลาแม่ค่ำนี่ก็ว่า เอาว่าซั่น บอกเด็กน้อยว่าสิเอาถ่านนำเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยก็เลยเอาถ่านลงให้สอบหนึ่งเพิ่นว่า จับเทลงหน้าบ้านเลยสอบกระสอบขาดพร้อมเพิ่นว่าค่ะ เทถ่านกองจุ่มกลุ่มอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า หลังจากนั้นเด็กน้อยก็ขับรถไปเนาะค่ะ แม่ค่ำก็ยังได้เอิ้นนำก้นเนาะค่ะว่าฝากขอบคุณพ่ออีหลานี่เด้อเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่า แม่ค่ำเพิ่นว่าเลขเข้าคักๆเพิ่นว่า39มาแท้เพิ่นว่าเน้นเนาะค่ะ เลข39เพิ่นว่าโตกลับก็คือ93เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นให้เนาะค่ะ39หมู่9เนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ของแม่ค่ำเองค่ะ เพราะว่าเอาถ่านมาเทกองไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ แล้วก็อยู่เฮือนเพิ่นนี่กำลังสิจัดงานเพิ่นว่าแต่บ่ฮู้ว่าเป็นงานหยังคนเต็มเฮือนเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางของแม่ค่ำก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้า3โตวก็ตัดกลับหมุนนำค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ